ตั้งแต่ผมได้ทำคลิปแกะกล่องในไลน์ของ BUZZmod นะครับ ทั้งตัวทันจิโร่และเนซึโกะเนี่ย อีกหนึ่งตัวที่ถูกพูดถึงในคอมเมนต์ก็คืออากาสึมะ เซนอิทซึและวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมาแกะกล่อง BUZZmod เซนอิทซึกันครับผม แพ็กเกจของตัวกล่องนะครับ เราจะไม่พูดกันเยอะละกัน เพราะว่ามันก็เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้เลยนะฮะ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นภาพตัวอย่างอย่างที่เรารู้กันดี แล้วก็ข้อความข้อควรระวังต่างๆนะครับ กระดาษสองแผ่นที่มีมาให้ในกล่องนะครับ จะเป็นคู่มือและก็ข้อควรระวังที่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนคู่มือเนี่ยที่มีมาให้นั้นผมว่าอันนี้ใจร้ายไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะฮะ แผงตัวฟิกเกอร์ของเซนอิทซึนะครับ แบ่งออกเป็นสองชั้นอย่างที่เห็นนะฮะ ผมจะพาดูชั้นล่างที่เป็นส่วน part เสริมต่างๆก่อนนะครับ ชิ้นแรกที่หยิบขึ้นมานะฮะ ฟูกรองนั่งเหมือนกับที่มีมาให้ในตัวทันจิโร่เลย แล้วพอมีฟูกเนี่ยก็ต้องมีขาในรูปแบบนั่งมาให้นะครับ รูปทรงเนี่ยเหมือนกับของทันจิโร่เป๊ะๆนะฮะ แต่จะโดดเด่นกว่าในเรื่องของสียูนิฟอร์มของตัวเซนอิทซึครับ ดาบนิจิรินของเซนอิทซึนะครับ ตัวดาบมีลวดลายสายฟ้า เพราะว่าปราณประจำตัวของเซนอิทซึเนี่ยก็คือปราณอัสนีนะฮะ ลายสายฟ้าเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสองด้านเลยทำออกมาเนี่ยผมว่าดูดีทีเดียวครับ ดาบเล่มนี้ ชิ้นนี้เป็นด้ามดาบที่มีเอฟเฟกต์สายฟ้าติดมาด้วยนะครับ จะเห็นว่าตรงส่วนที่เป็นดาบเนี่ยมันมีแค่นิดเดียวนะฮะ เพราะว่าดาบที่มีมาให้มันสามารถถอดเปลี่ยนด้ามดาบได้นั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์สายฟ้านะฮะ จับแล้วรู้สึกว่ามันมีความยืดหยุ่นดี น่าจะป้องกันการหักได้ดีครับตัว BUZZmod เซนอิทซึมีเจ้าจุนทาโร่นกกระจอกนกประจำตัวของเซนอิทซึมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นในไลน์ figma เนี่ยจะต้องซื้อกับทางกู๊ดสมายแบบทางออนไลน์นะ ซึ่งราคามันก็จะสูงกว่าราคาปกติประมาณนึงเลย เจ้าจุนทาโร่เนี่ยก็จะเกาะติดกับส่วนหัวแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของมือนะครับ มีมาให้เปลี่ยนถึงสี่คู่อันนี้ผมขอไม่หยิบออกมาแล้วกันเนาะ ให้ดูในรูปแบบนี้นะครับมีมือแบ มีแบบชี้นิ้ว แล้วก็มีแบบกำมือสองแบบนะฮะ แบบหนึ่งสามารถถือดาบได้กับอีกแบบหนึ่งเป็นกำมือปกตินะฮะ เอฟเฟกต์สายฟ้าที่มีมาให้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ไว้ติดกับส่วนเท้านะฮะ วัสดุก็จะเหมือนกับที่ติดมากับตรงด้ามดาบเลยนะฮะ ดาบครับ อันนี้จะเป็นดาบที่มีฝักดาบเนาะ มีสีขาวเรียบดูสะอาดสะอ้านนะฮะ เราสามารถชักด้ามดาบออกมาเปลี่ยนเป็นดาบที่มีเอฟเฟกต์สายฟ้าได้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไป เสื้อคลุมฮาโอรินะครับ ก็เป็นผ้าจริงๆ มีลวดลายสามเหลี่ยมและโทนผ้าชุดสีเหลือง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเซนอิทซึนะครับ สีของผ้าก็ไล่สีเหลืองส้มได้อย่างสวยงามทีเดียวนะฮะ ใบหน้าที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับ ที่เห็นอยู่จะเป็นสีหน้าที่ดูเศร้ากับอีกใบหน้าหนึ่งเป็นตอนเซนอิทซึหลับแล้วก็จะเก่งขึ้นนั่นเองส่วนใบหน้านี้ผมชอบมากครับ เป็นใบหน้าตอนตกใจแล้วก็โวกเวกโวยวายอาปากแล้วก็มีลิ้นยื่นออกมานะฮะ ทำให้หน้านี้ดูมีมิติมาก เห็นแล้วเนี่ยนึกถึงเสียงเซนอิทซึตอนโวยวายเลยนะครับ มาถึงตัวเซนอิทซึกันแล้วนะครับ body ของฟิกเกอร์เนี่ยเหมือนตัวทันจิโร่เลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ มีคำว่าหน่วยพิฆาตอสูร มาดูหน้าตาเซนอิทซึใกล้ๆ รู้สึกว่าเขาจะทำมันออกมาดูน่ารักเกินไปหน่อยนะครับเข็มขัดจะมีช่องไว้ให้ใส่ดาบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู เอาดาบมาใส่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าใส่ค่อนข้างยากนิดนึง ต้องระวังดีๆนะฮะ ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ ในส่วนของเท้านะครับ ลวดลายและสีประจำตัวนะฮะ เขาไล่สีเหลืองส้มเนี่ยได้สวยมากนะ ผมชอบมาก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจุดขยับกันต่อนะฮะ จุดขยับนะครับ เงยหน้า ก้มหน้า หันซ้ายหันขวานะฮะ ผมด้านหลังอ่ะมันก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา จุดขยับส่วนแขนนะครับ ก็ยกสูงได้เท่านี้นะฮะ ลำตัวผมว่าเหมือนของทันจิโร่เลย มีจุดหมุนกลางลำตัวนะ ทำให้สามารถเอี้ยวตัวได้นะครับ ช่วงล่างนะฮะ หัวเข่า ข้อเท้าและปลายเท้า จุดขยับเนี่ยเหมือนกับ BUZZmod ทันจิโร่เลยนะครับ เพราะว่า body ของของตัวเซนอิทซึเนี่ยมันก็คือ body เดียวกันกับตัวทันจิโร่นั่นเองนะฮะ การใส่เสื้อคลุมฮาโอริให้กับตัว BUZZmod นะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะ เราหมุนแขนไปด้านหลังนะฮะทั้งสองข้างแล้วใส่เสื้อคลุมเข้ามานะฮะ จัดให้มือหลุดจากแขนเสื้อ พอหลุดได้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นครับ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็มาจัดๆให้มันเข้าทรงหน่อยก็ได้แล้วครับ นี่เป็นยังไงบ้างฮะ เซนอิทซึตอนใส่เสื้อคลุมแล้วนะครับ พอครบชุดแล้วเนี่ยโทนสีของเซนอิทซึเนี่ยที่เขาทำออกมาดูสวยทีเดียวนะฮะ และนี่ก็คือภาพรวมของ BUZZmod เซนอิทซึนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ BUZZmod เซนอิทซึตัวนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ